วันนี้ป้าจะผัดมัคโคลี่ ป้าใช้1ดอกในดอกใหญ่ ป้าใส่หมูสับหมูสับป้าใส่นิดหน่อยนะ ขีดฟาๆแล้วก็นี่กระเทียมป้าใช้อยู่4กลีบ4กลีบนะกลีบใหญ่กลีบเล็กปนกันแต่เครื่องปรุงป้าไม่ได้วางนะเดี๋ยวป้าปรุงลงกระทะเลยนะเดี๋ยวไปดูป้าทำจ้ะ เมื่อกี้ป้าลืมกดกล้องนะ ป้าเจียวกระเทียมแต่ป้าลืมกดกล้องขอโทษที เอาหมูใส่ไปแล้วด้วย ผัดหมูกระเทียมนะ นี่ผักนี่ลวกก่อนนะ ลวกผ่านน้ำให้เขากลิ่นเขาหายเนาะ เพราะว่ากลิ่นเขาแรงนะผักเนี่ยต้องลวกผ่านน้ำหน่อยนะคนไม่ชอบกลิ่นนะ ใส่จ้ะ ใส่ผักนะหมู สุกแล้วก็ใส่ผัก สุกพอประมาณนะไม่ได้สุก ร้อยนะสุกพอประมาณ แล้วก็ใส่ผักลงไป เดี๋ยวป้าขอเหยาะน้ำหน่อย เหยาะน้ำหน่อยจ้ะ จะได้ชุ่มฉ่ำหน่อย เหยาะน้ำลงไปสัก ครึ่งถ้วยเนาะ ให้เขาชุ่มฉ่ำหน่อย หมูนี่ใส่ตามชอบแล้วนะชอบมากก็ใส่มาก ป้าจะเน้นผัก นี่ก็ถือว่าเยอะนะเนี่ย ลงไปแล้วเนี่ยเยอะนะเนี่ยหมูก็เห็นหมูเยอะอยู่เนี่ย ปรุงแล้วจ้ะ ปลาจ้ะ ผัดแบบโบราณเลยก็ใส่น้ำปลากับน้ำตาลผงชูรสจบ ฝาเขียวจ้ะ ซอสฝาเขียวนะ เดี๋ยวขอคนก่อน ยืนนานไม่ค่อยได้เดี๋ยวป้าเจ็บเท้า ข้อเท้าไม่ค่อยดี ซอสหอยจ้ะ น้ำตาลตัดรสจ้ะ ช้อนชาหนึ่งนะ ผงปรุงจ้ะ ขอชิมกันนะ ชิมกันจ้ะ หยอดน้ำปลาเลยจ้ะ หน่อยเดียวนี่เนี่ย อ่อนเค็มไปนิดนึง ตบท้ายด้วยพริกไทยจ้ะ ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่นะ ไม่ได้บังคับนะ ใส่ไม่ใส่ก็ได้พริกไทยเนี่ย แล้วแต่คนกินจ้ะ ใส่แล้วก็หอม เดี๋ยวนิ่มอีกนิดนึง ประมาณนี้นะ เดี๋ยวป้าจะตัก นี่จ้า เสร็จแล้วจ้า ป้าตักเสิร์ฟแล้วนะ ตักป้าเสร็จแล้วนะ ใส่หมูสับ ถ้าชอบคลิปนี้ถูกใจให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า